กระทรวงอื่นมีเฉพาะเงินเดือน ของเราผลาญเท่าไหร่ ได้ส่วนแบ่งเท่านั้น และที่สำคัญ สำนักงานนี้จะเน้นขอสะดวกอนุมัติง่ายไร้การตรวจสอบความดีความชอบอยู่ที่หัวคิวและเงินทอน กระทรวงนี้ผลาญเงินแผ่นดินใครๆก็อยากมาอยู่ กระทรวงอื่นมีเฉพาะเงินเดือน ของเรามีเงินเดือนบวกเบี้ยเลี้ยง ผลาญเท่าไหร่ ได้ส่วนแบ่งเท่านั้น กินหัวคิวเท่าไหร่ถือว่ากินหัวคิวมา500 ล้าน แบ่งไปเลย250 ล้าน ใครๆก็อยากมาอยู่ท่านประธาน แล้วสำนักงานผลาญเงินแผ่นดินเนี่ยมีแหล่งรายได้ชัดเจน ท่านประธานหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยกระทรวงนี้เอาแต่ผลาญเอาแต่ผลาญเอาเงินที่ไหนมาให้ผลาญ กระทรวงนี้มีแหล่งหารายได้ครับท่านประธาน เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะหารายได้มาอยู่ที่นี่ แผนกแรกเลยนะฮะแบ่งเป็นแผนกแผนกแผนกแรกคือแผนกการประมูล พวกนี้จะเชี่ยวชาญการหัวประมูลท่านประธาน ก็มาอยู่ที่นี่ เราจะรู้เลยว่าโครงการนี้ได้แน่ๆเพราะมีผู้ประมูล5 คน5 คน 5 รายเนี่ยเราหัวไม่หมดแล้วท่านประธาน เราก็ได้โครงการนี้แน่ๆหัวคิวได้แน่ๆตามน้ำใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรได้แน่ๆครับท่านประธาน
สภาทอล์ค